คุณทันพิสิทธิ์พาไปดูที่ภาคเหนือหลังจากที่มีการให้ชาวจีนเนี่ยเข้ามาจ้างคนไทยปลูกกล้วยใช่ไหม
อืม
ล่าสุดญี่ปุ่นมาเหมือนกันจ้างปลูกถั่วแระ
ครับ ถั่วแระอื้อฮือแหม
อืมจะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันในช่วงของตลอดทั่วทิศกับคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยค่ะ
ที่นาจำนวน ยี่สิบ ไร่ของนายถวิล บุญเมือง ในตำบลเจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เป็นแปลงเพาะปลูกถั่วแระญี่ปุ่น หลังเกี่ยวข้าวเสร็จ เขาเซ็นสัญญาระยะยาวเพื่อปลูกถั่วแระ ให้กับบริษัทล้านนาเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนให้กับบริษัทรับซื้อถั่วแระจากประเทศญี่ปุ่น
ระยะมันสั้นเลยนะครับ พืชที่อายุสั้นได้เงินเร็ว
ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ก็เศร้ากว่าปีแล้วครับ
ผู้ชายคนนี้นอกจากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นนายหน้าหรือโบรกเกอร์ ให้กับบริษัทที่ลูกบ้านได้เซ็นสัญญา Contract Farming ที่บ้านของเขามีทั้งเมล็ดพันธุ์และสารเคมีของบริษัท เพื่อแจกจ่ายลูกบ้านที่เป็นเกษตรกรใน Contract Farming ด้วย ลักษณะของ Contract Farming กรณีสวนถั่วแระญี่ปุ่นที่จังหวัดเชียงราย จึงมี สาม ทอด เริ่มจากบริษัทญี่ปุ่นในฐานะลูกค้าของบริษัทลานนาเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด โดยสารเคมีและเมล็ดพันธุ์ถูกกระจายถึงมือเกษตรกรผ่านผู้ใหญ่บ้าน ในแต่ละทอดแหล่งข่าวยอมรับว่ามีค่าบริหารจัดการที่แตกต่างกันไป
ครับ แล้วก็มาให้แจกจ่ายแต่ละโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์ก็คืออ่าหัวหน้ากลุ่มพี่กำนันนะครับ ก็จะมาให้เขาว่าสมมุติว่าต้องการต้องการเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาให้เขาเขาก็จะมาแจกจ่ายให้เกษตรกรครับ เกษตรกรก็เขาก็จะมาปลูกแต่ในแต่ละวันนะครับครับ ในแต่ละวันก็จะอ่าความต้องการในแต่ละวันก็จะไม่เท่ากัน มีแผนให้ทุกอย่างแล้วครับ ใช่ครับ ว่าใครจะปลูกวันไหน จะให้ปลูกวันไหน จะต้องการของเท่าไหร่ที่จะเข้าโรงงานแต่ละวันนะครับ
แม้ถวิลไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายทั้งค่าปุ๋ย สารเคมีและเมล็ดพันธุ์ในตอนแรกตามเงื่อนไข เพียงแต่มีที่ดินและเป็นผู้ลงปลูกเอง แต่เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิต บริษัทคู่สัญญาจะรับซื้อถั่วแระในกิโลกรัมละ สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ และเมื่อคำนวณราคาทั้งหมดจะถูกหักค่าเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย และสารเคมี ซึ่งเป็นต้นทุนที่บริษัทออกให้ตอนแรกออกไปเกือบครึ่ง ส่วนเงินที่เหลือคือรายได้สุทธิของถวิล
คุ้มครับ
คุ้มยังไงบ้างครับ
คือเขาเป็นจัดพืชหมุนเวียนนะครับ เป็นพืชที่ว่า ต้องสร้างให้รายได้เราเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ
มีหนี้มีสินไหม
จะมีแต่ได้ปลดหนี้ปลดสินด้วยครับ
เหตุผลการเข้ามาลงทุนของบริษัททุนเกษตรญี่ปุ่นเพื่อปลูกถั่วแระในไทย ไม่ต่างจากบริษัททุนเกษตรของจีน คือประสบกับปัญหาประชากรมาก แต่มีพื้นที่ปลูกพืชผักและผลไม้จำกัด จึงต้องสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการแผ่ขยายเข้ามาใช้พื้นที่ของประเทศอื่น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ หากไม่มีการควบคุมอาจเป็นปัญหาในอนาคต
รัฐก็ต้องไปดูมาตรการในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้ามาใช้พื้นที่ การใช้แหล่งน้ำอย่างที่มีปัญหาอย่างเงี้ย รัฐจะคุมยังไง และอีกอันก็คือสมมติว่าถ้ามาปลูกโดยใช้เป็น contract farming หรือลูกไร่เนี่ย รัฐก็ต้องไปดูในเรื่องของการทำสัญญาหรือไปช่วยดูอ่ะ นี่ทำไงถึงเกษตรกรเราถึงจะไม่เสียเปรียบ